สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับช่องพี่แสงแสงสาวโคราชนะคะ วันนี้ก็มานำเสนอเมนูข้าวผัดต้มยำค่ะ ข้าวผัดต้มยำก็จะมีข่าหั่นฝอย มะเขือเทศ ตะไคร้หั่นฝอย หอมแดงหั่นฝอย ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีฝรั่งหั่นฝอยนะคะ การทำข้าวผัดต้มยำทุกอย่างจะเราจะหั่นชิ้นเล็กๆค่ะ อ่า มีมะนาวหั่นมะนาวไว้สำหรับให้ลูกค้าใส่ แล้วก็มีแตงกวา แตงกวานะคะ เอาไว้ตอนที่ข้าวผัดเสร็จแล้วเราจะวางไว้ที่หน้ากล่องนะคะ กับต้นหอมด้วยค่ะ แล้วก็ใบที่เหลือจากที่เราตัดแล้วก็มาหั่นฝอยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันเลย ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่หมูนะคะ อันนี้ก็คือข้าวผัด ข้าวผัดหมูต้มยำค่ะแล้วก็ใส่พริกเผานะคะ พริกเผาค่ะ ผัดให้เข้ากันกับหมูค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะ หนึ่งฟอง ก็คืออันนี้ข้าวผัดหนึ่งกล่องนะคะ ข้าวผัดต้มยำสำหรับหนึ่งกล่องนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะแล้วเราก็จะนำเครื่องที่เราหั่นทั้งหมดนะคะ มาใส่ผัด ผัดไปอีกค่ะ ให้เข้ากันนะคะ พอเราผัดเข้ากันแล้ว เราก็จะนำข้าวนะคะ ถ้าเราเราผัดเข้ากันทั้งหมดแล้ว เราก็นำข้าวที่ใส่น้ำมันหอยกับน้ำตาลนิด ผงนัวหน่อยค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ เสร็จแล้วเราก็โรย ต้นหอมกับผักชีฝรั่งไปอีกนะคะ เป็นขั้นตอนที่ เราพร้อมที่จะตักใส่กล่องสุกแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักใส่กล่องเลยนะคะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ก็คือ ข้าวผัดต้มยำนะคะ พี่แสงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยผักชีฝรั่งต้นหอมที่เหลือนะคะ แล้วก็แตงกวามะนาวต้นหอมค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ